สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาเปิด4ราศีที่ราหูกำลังให้โชคใหญ่ ให้4ราศีนี้เตรียมรับความปังได้เลยนะคะ จะบังเกิดโชคใหญ่เข้ามาค่ะ ดวงชะตาราศีในช่วงนี้ ดาวศุกร์ย้ายทำให้ราหูให้โชคใหญ่ ให้เตรียมรับความปังนะคะ ราหูให้โชคก้อนใหญ่ก้อนโต ดวงเปิดรับโชคพุ่งเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน จะเป็นธุรกิจ จะเป็นความรัก ช่วงนี้ปังขั้นสุดเลยนะคะ หากคุณไหว้พระราหูช่วยด้วย จะดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เพราะพระราหูจะช่วยให้คุณพ้นจากเคราะห์ร้าย และจะช่วยบังเกิดโชคใหญ่ให้ พร้อมกับปัดเป่าอุปสรรคต่างๆของคุณที่เกี่ยวเนื่องกับการงาน การธุรกิจ และความรัก โดยพระราหูจะช่วยให้พ้นจากเคราะห์ร้าย บังเกิดโชคใหญ่เลยนะคะ พร้อมกับปัดเป่าอุปสรรคทุกอย่างค่ะ โดยสี่ราศีที่ว่านี้ประกอบด้วย ราศีมังกร ราศีเมษ ราศีกุม ราศีธนู ทั้งสี่ราศีนี้ เมื่อดาวศุกร์ย้าย ราหูให้โชคใหญ่เลย คุณเตรียมตัวที่จะรับความปังความโชคดีได้เลยนะคะ โดยราหูให้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตสำหรับคุณเลยนะคะ ดวงของคุณเปิดรับโชคแบบพุ่งสุดๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหมอเค้กเมจิกสโตน และเมื่อมีราศีที่โชคดีรับโชคใหญ่นะคะ ก็มีราศีที่คุณจะต้องระวังปัญหาอาจจะมีการติดขัดการงาน หรือมีวิกฤตเกิดขึ้นบ้าง โดยเราได้หยิบยกคำทำนายของโหรวสุ วสุวัฒน์จากคอลัมน์ดวง จากไทยรัฐออนไลน์นะคะ มาเล่าให้ฟังกันค่ะ เมื่อดาวพฤหัสพักองศานาน มีลัคนาราศีที่อาจจะเกิดการติดขัดในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการฟังการพูดที่ฟังแล้วขัดหูขัดใจ การทำงานการธุรกิจก็จะมีปัญหาเพราะความหูเบา เกิดความไม่มั่นใจและความไขว้เขว จนอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ รวมทั้งผู้ที่มีโรคประจำตัว ให้หมั่นสังเกตตัวเองสังเกตพฤติกรรมนะคะ เพราะอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นมากขึ้นหรือทรุดลงค่ะ ดาวพักองศาหมายความถึง ดาวเดินถอยหลัง โดยองศาจะค่อยๆลดลง จนกลายเป็นการเปลี่ยนราศีนั่นเอง โดยราศีที่จะได้รับผลกระทบ คือ ลัคนาราศีธนูและลัคนาราศีมีน สองราศีนี้เป็นราศีที่มีดาวประจำเป็นดาวพฤหัส เมื่อดาวพฤหัสโคจรผิดปกติพักองศา ก็จะส่งผลต่อคนลัคนาราศีธนูและราศีมีน ทำให้ไม่ค่อยกระตือรือร้นในการทำงาน เบื่องานกลายเป็นคนขี้เกียจไป ถ้าใครเคยทำงานหนัก ช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนนิสัยกลายเป็นขอหยุดงานขอพักงาน อยากจะไปเที่ยวแทนเลยนะคะ 2 ก็จะทำให้เกิดความจำสั้น ถ้าหากสัญญาหรือนัดหมายอะไรไว้ในช่วง 1-7 วันนี้ ถ้าหากไม่มีคนมาเตือน หรือไม่ได้จดบันทึกไว้ คุณอาจจะลืมได้นะคะ ช่วงนี้สมองคุณความคิดไม่ค่อยแล่น ไอเดียก็ไม่ค่อยจะเกิดค่ะ อาจจะทำให้การทำงานของคุณเกิดความล่าช้าผิดพลาดได้ 3 เรื่องของสุขภาพ คุณจะมีปัญหาเรื่องอาหารการกิน หรือหากคุณมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว จะส่งผลให้โรคประจำตัวของคุณเหมือนจะกำเริบขึ้นได้นะคะ รวมทั้งอาจจะมีโรคใหม่ที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อนก็ได้ค่ะ 4. คุณจะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์ที่จะส่งผลต่อการเข้าสังคม ปกติคุณจะพูดจาสุภาพเรียบร้อย อาจจะเปลี่ยนมาเป็นใช้คำพูดที่รุนแรง หรือคุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นนะคะ กลายเป็นคนที่ค่อนข้างหงุดหงิด 5. อาจจะมีปัญหาเรื่องของการลงทุน การทำงาน เรื่องของธุรกิจต่างๆ ช่วงนี้คุณจึงไม่เหมาะที่จะไปลงทุน หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญที่จะส่งผลต่อชีวิตในระยะยาวนะคะ เพราะอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ และสำหรับญาติผู้ใหญ่ที่เกิดในสองลัคนาราศีนี้ ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะ และทั้งหมดนี้คือดาวพฤหัสพัก2องศา 2ลัคนาราศีอาจจะเกิดวิกฤต เกิดติดขัดในเรื่องของการงาน เรื่องของโรคประจำตัว ให้คุณระวังปัญหาต่างๆให้ดีนะคะ อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและการใช้ชีวิตให้ดีนะคะ โดยใช้ชีวิตอยู่ในความรอบคอบ ระมัดระวังและไม่ประมาทค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ